แพทริเซียและโน้ตจัดงานวันเกิดให้กับน้องเอลิเซีย อบอุ่นพร้อมหน้าครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์เป็นงานวันเกิดที่อบอุ่นและน่ารักมากๆของสาวน้อย น้องเอลิเซีย ลูกสาวสุดที่รักของนางเอกสาวแพทริเซียกับโน้ตวิเศษรังษีสิงห์พิพัฒน์ที่ในวันนี้ค่ะ 16 มิถุนายน อายุครบ 1 ขวบ เป็นปาร์ตี้เล็กๆที่แม่แพทและพ่อโน้ตจัดให้กับลูกสาวเป่าเค้ก และในงานปาร์ตี้เป่าเค้กวันเกิดของน้องเอลิเซีย บอกเลยว่าอบอุ่นมากๆค่ะ เพราะมีคุณย่าอุไรวรรณและมีครอบครัวของน็อตวิศรุตและพี่สายฟ้าพี่พายุ มาร่วมอวยพรวันเกิดเป่าเค้กให้กับน้องสาวคนสวยอีกด้วย เป็นโมเมนต์ที่นานๆทีแฟนคลับจะได้เห็น บอกเลยน้องเอลิเซียนั้นน่ารักขึ้นทุกวัน ตกหัวใจของพี่ๆแฟนคลับไปแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
Hip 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 hip.
เป่า เอาสุขภาพแข็งแรงเอา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ